สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่าน เช้าวันเสาร์ เหงาได้ไงครับวันนี้ วันเสาร์ ที่สามกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ข่าวข่าวทาง อาชญากรรมทางด้านกีฬาทางพยากรณ์อากาศหลายๆข่าวนะครับ มาแรงทุกข่าวครับ จัดเต็มกันไปเลย สำหรับ ข่าว มีผัวสามคนเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องวันเสาร์นี่ก็ มาสะเดิดที่ จันทบุรี นะครับ พักผ่อนตามสายงาน ออกตระเวน หา งานนะครับ หาการทำแล้วก็ หา มุมบรรยากาศสวยๆแล้วก็พบปะ เพื่อนพ้องน้องพี่ไม่ได้เจอกันนานในจังหวะช่วงที่เรายุ่งงานเราก็ ไม่ค่อยมีเวลาได้ไป พบปะ สังสรรค์ เยี่ยมยามถามข่าว เพื่อนๆพี่ๆ หลายท่านนะครับ <coughs> ถ้าใครอยากให้ไปก็เติมน้ำมันให้นะครับ <laughs> หยอกหยอกครับไม่เป็นไรครับ มีเท่าไหร่แล้วก็ไปเท่านั้นนะครับระยะทางจากจันทบุรีชลบุรีก็ประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับก็ถือว่าไม่ไกลครับวิ่งรถประมาณสองชั่วโมงหน่อยๆก็ถึงแล้วนะครับ นะครับพี่น้อง วันนี้นะครับจะนำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศให้พี่น้อง ได้รับทราบรับชม ฟังข่าวข่าว ไปด้วยครับดื่มกาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปด้วยแล้วก็ปลาร้าแซ่บปากแดง นะครับยังคงมีจำหน่าย นะครับกาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งกล่องมีอยู่สิบห้าซองสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับพยากรณ์อากาศนะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ อุณหภูมินะครับต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศาครับก็ถือว่ายังคงเย็นอยู่นะครับ ถึงร้อน ก็ไม่ร้อนมากครับอยู่ที่ยี่สิบห้าองศานะครับ ฝน มีฝนบ้างตกบ้างเป็นบางแห่งนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่า เป็นธรรมดาช่วงจะทิ้งท้าย ฤดูกาลหนาวนะครับหรือว่าหน้าหนาวนะครับ นะครับก็ แถวทางบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับบ้านพี่น้องบ้านทาง อีสานหรือว่าเขต ภาคใต้ นะครับภาคเหนือ ภาคกลางนะครับส่วนภาคตะวันออกก็ ผมก็อยู่ภาคตะวันออกนะครับ ก็ตามไปด้วยครับข่าวคงเป็นข่าว กีฬานะครับ กีฬานะครับบอล บอลไทยไปบอลโลก ไปถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นดูเช็คข่าวให้พี่น้องนิดนึงนะครับบอลไทยไปบอลโลก นะครับ บอล ไทย จะเจอกับใครครับ ทีมชาติไทยนะครับ เอาละครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ฟุตบอล โลกรอบคัดเลือก ตอนนี้การแข่งขันก็ผ่านพ้นไปนะครับ สามแมตช์ สองแมตช์ครับไทย โอ้วันนี้ครับ เอเชียนคัพ การแข่ง แข่งขันใน ในกลุ่ม แข่งขันนัดที่สามจากสามนัดนะครับ นัดที่ผ่านมาครับวันที่สามสิบมกราคม มกราครับไทยก็เสียดายครับแพ้อุซเบกิสถานไปครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ นี่แหละครับมาเองแล้วครับ <coughs> ไทยครับเจอ กับใครครับโอมานไทย นัดต่อไปนะครับไทยจะเจอกับ ซาอุแล้วก็โอมานนะครับวันที่ เราได้แข่งไปแล้ว ครับ เรามาดูผลสกอร์ครับตอนนี้ รอบที่สองกลุ่ม C นะครับ ธีรทรบุญมาทัน กัปตันทีม ผลผลผลสกอร์ยังยังไม่มานะครับ ก็ยังรอรอ ดูตารางไม่ไม่เจอครับครับครับพี่น้องครับก็เราไปสนทนาเรื่องอื่นกันต่อไป นะครับเรื่องบอลไทยในสายเลือดนะครับยังไงเราก็ต้องเชียร์บอลไทยครับ บอลไทยวันนี้ครับ <coughs> เป็นบอลลีก วันนี้ถ่ายทอดสดเยอะครับ พี พี ที วี ครับเป็นช่องถ่ายทอดสด ช่องบอลลีกน่าจะเริ่มกันตั้งแต่บ่ายสี่โมง มีถ่ายทอดสดบอลไทยลีกวันนี้บุรีรัมย์ก็มีครับ นะครับพี่น้อง สำหรับข่าวข่าววันนี้ก็พอสังเขปนะครับ <laughs> พูดกันสนุกสนานเฮฮา ในวันเสาร์ครับ จันทบุรี ก็ ช่วงบ่ายๆก็คงจะเดินทางกลับ เช่นเคยนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้มาพักผ่อน แล้วก็มาดูงานด้วยครับ หาการหางานครับครับช่วงนี้ครับพี่น้อง รู้สึกว่า งานร่อยหรอนะครับ <laughs>